แน่ อีเบอร์พาร์ทที่แล้วกูวางระเบิดไม่สำเร็จก่อนนี้แหละกูจะจัดการมึงให้อยู่หมัดเลย ฮะ นี่ <laughs> ของฝากจากนรกเฮ้ยพวก ครับ มึงตายแล้วไปเกิดใหม่ไส้คุย อือฮึ เฮ้ย ใครมาวะเฮ้ย ไอ้พวกโซเวียต <laughs> มึง เสร็จกูอย่างงี้
Headshot. Double kill. Triple kill.
และข้าคือผู้ชนะ <laughs> วู้ฮู้ ฮัลโหลครับนี่ร้านขายปืนใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับผม เออผมขอสั่งซื้อปืนกระบอกนึงครับผมเอาเป็น พี พี เอส สี่สิบสาม กระบอกนึงครับเออแล้วก็จะส่งวันนี้ด้วยนะครับผมผมรีบมากเลยอยากจะเอามาใช้มากเลยตอนนี้ผมไม่มีปืนอะไรเลยครับผม ได้เลยครับ คุณจะให้ผมจัดส่งไปแถวไหนดีครับ เออผมอยู่แถวๆริมแม่น้ำอะครับผมช่วยมาหาผมหน่อยได้ไหมครับผมผมรีบมากเลยครับ รับทราบนะครับเราจะทำการจัดส่งของให้คุณภายในเวลาไม่เกินสิบวินาทีนี้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันครับผมไอ้อย่างนี้ต้องรีบแล้วเดี๋ยวไม่ถึงมือลูกค้าต้องรีบอย่างนี้ต้องรีบเฮ้ยคุณลูกค้าผมมาแล้ว
เมื่อไหร่มันจะมาวะเฮ้ย เฮ้ยนั่นไงมาแล้ว
ไอ้จม
เฮ้ยมันส่งเร็วจริงวะเฮ้ย ยังไม่ถึงสิบวิเลย
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
นี่ครับผมปืนที่คุณสั่งจัดไป
ไหนครับผม โอ้โห สุดยอดครับผมอ๋อแหมร้านนี้นี่สุดยอดจริงๆเดี๋ยวต้องรอไปยิงสักหน่อยแล้วเฮ้อ
Headshot. Double kill. Triple kill.
โอ้โหปืนนี้มันยิงแรงจริงว่ะเฮ้ย ไปไปเอาโดดเร็วเร็วไปไปรีบรีบไปเอาไอ้เหี้ยกูยังอยู่เลยอะไรวะ ชิบหายแล้วเฮ้ยเครื่องโดนยิง เชียร์เร็ว เฮ้ยไปชุบกลางลงเอ้ย ไอ้เหี้ยกัปตัน <laughs> กัปตันกัปตันบินออกมาแล้ว เอ้ยกัปตัน โอ้โหกัปตัน อนาถมากระแทกหินตายโอเคตอนนี้นะครับผมเป็นพลร่มพลสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับผมและผมก็ลงสู่พื้นดินอย่างปลอดภัยแล้วตอนนี้เครื่องบินฝั่งเรา ทำการหนีเรียบร้อยแล้วครับผมเนื่องจากว่าเครื่องบินเสียหายหนักมาก ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางของเราเครื่องบินที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดมีทั้งเครื่องบินฝ่ายเยอรมันและฝ่ายโซเวียตนะครับผมทั้งสองทีมนี่สู้กันดุเดือดมากซึ่งผมตอนนี้ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรต่อไปดีผมก็ได้แต่นั่งมองและตอนนี้ผมเหมือนเห็นเครื่องบินของเยอรมันมันยิงผมแล้วยิงไม่โดนครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเชื่อได้มันจะต้องบินกลับมาอีกรอบแน่นอน ตอนนี้นะครับผม เหมือนเฮ้ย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 ดบแบบดิจิตอลไม่โดนเว้ย ไอเสียงอะไรวะ มันมาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ยไงล่ะ เอาละครับเครื่องบินฝั่งเราสู้ๆเว้ย ต้องชนะให้ได้ มันมาอีกลำแล้วครับ นี่แค่บินผ่าน ยังเฉยๆครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยตอนนี้มีอีกลำโอ้โห เกือบครับผม มึงขับยังไงของมึงวะเนี่ยเฮ้ยแม่งกะจะฆ่าให้ตายเลยเหรอโอ้ถ้าแน่จริงอะมึงทิ้งระเบิดมาใส่กูเลยดิโอ้โหมึงอย่าป๊อต
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้โห เฮียกูไม่น่าแช่งเลยสัตว์ เอ้ยชบ เอ้ยชบ เฮีย มันติดได้เยอะกว่านี้อีกจำได้ไม่ใช่แค่นี้ติดได้เยอะๆ
มาเดี๋ยวดิ
ติดเยอะๆเออติดช่วยกันติด โอ้โหเฮียโคตรเยอะเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ย คือถ้าเฟลทีนี่ โอ้โห
หาที่วางดีๆ เออ ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถเดินเร็ววางอันสุดท้าย
ถ้ามันทิ้งระเบิดมานี่ทุกอย่างคือจบ
ไอ้ไปเปล่าไปเปล่า
เพื่อนมึงอยากไปหรอมึงอยากเกลียนมึงอยากเกลียน
ไปเปล่าไปเปล่า ไปเปล่า กูมันจะยิงแน่เลย
มึงอยากยิงนะเพื่อนไอ้สัส
กูมันจะยิงแน่เลย
กูซ่า
<laughs> กูไม่เอา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอย่าเกลียนมันเยอะ เฮ้ยนักบินนักบินนักบินน่ะน่ะน่ะนักบิน
มาแล้ววะ มาแล้ว ไอ้นักบิน
อุ้ย
กูก็อยากเกือบ
เหี้ย
เชี่ยเอ้ยเชี่ยยัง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 ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยนู่นนู่นนู่นนักบินนักบิน
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยนู่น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 
เฮ้ยนักบิน Hello motherfucking bitch
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ กูว่า กูว่านี่
เหี้ยรถความ
เฮ้ยไอ้ขวย ไปเลยเหี้ยเงินเงินกูไอ้เหี้ยไป ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส
นะ
อย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิง ไปเร็วไปเร็ว
ที่ดีสุดเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไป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 
ออกไป
<laughs> มันอยากตายดิ มามาตอนนี้มีคนอยาก
ถ้ามึงอยากเข้าร่วมซูซาซิควอดกูก็
หน่วยพีชีพพิทักษ์โลกตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ได้
รู้ไหมที่ในที่นั่งเนี้ย กูเนี่ยเด่นสุด แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่า ชาวบ้านเขา ใจหายเลย
อย่าเพิ่งยัง
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
ไอ้เหี้ยเฟลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระแทกหินตาย
ไอ้รถถังเมื่อกี้ไอ้รถถังผ่านมาพอดี
เออเห็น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 
รถถัง
เมื่อกี้เห็น
แม่งก็ แม่งคงงงว่า ใหญ่
พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยตามไปตามไปกระแทกมันแรงๆกระแทกมันแรงๆตามไปตามไปตามไปกระแทกมันแรงๆเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยโจรมันเลยอย่ามันรู้ตัว
ตามไว้
เอาเลย อะ
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ระเบิดวะ
เชี่ยแล้วมันรู้ตัวยังวะ มัน เชี่ยแล้วอย่างนี้เลยลงไปลงมาลงมาอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เฮ้ยไม่ทันไม่ทันเอาไหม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  ชนมันกระแทกมันแรงๆมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อัลลอฮฺอักบัร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ผล
อะไรวะ
ไม่ได้ผลไอ้สัส
ไอ้เหี้ย ตายหมูแน่
เราจะไม่แคป เราจะไปหารถถังชนนี่แหละอุ้ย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  กี่รอบแล้ววะไอ้สัตว์ ตรงแดงๆอะไรวะ
ไอ้เหี้ยรถมันตกดินละ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
Hello, motherfucker.
เชียร์แล้วมันรู้แล้ว เฮ้ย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 
ไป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 
เฮ้ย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 
รอบรอบรอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย้อนไปใจคิวฟรี
ไม่ได้ผลไอ้สัสไอ้เหี้ย ทะเลาะกันเลยไอ้เหี้ย ลองคันอื่นดิทำไมมอไซค์ไม่ได้ผลวะลองคันลองคันนี้ดิไม่ติดสงสัยต้องเยอะๆวะถ้าอย่างเงี้ยแล้วจริงๆเดี๋ยวไปเติมที่ที่ฐานแล้วกันรู้ว่ามันต้องใช้เยอะ
เออ
ติดทั้งคันเลย
ถ้าไอ้ถ้าไอเกียร์นั้นมันยิงก่อนนะ
โอ้ยสัตว์
คือแบบจังหวะร้อนทันทีเลยใช่ไหม
ยิงทีพ่อมึงไอ้เหี้ยพ่อมึงสิ้นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเครื่องเส้นไหว้รถถัง
<laughs> โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งอย่างกับเส้นไหว้รถถัง
ของเส้นไหว พอแล้วมั้ง คงใช้ได้ <laughs> หน้าหน้ารถกูเต็มไปด้วยเฮียอะไรไม่รู้เต็มเลย
เฮ้ยแบกิวแบกิวแบกิว
ไหนแบกิวพูด
ตอนนี้เราก็กำลังขับรถที่เต็มไปด้วยกับดัก เราก็ต้องหาไอ้เจ้าแมวน้อยก่อนที่ไอ้แมวนั้นมันจะฆ่าพวกเราเสียก่อน
โอ้แม่สาวน้อย
เฮ้ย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 
แม่สาวน้อย โอ้คันนี้ก็น่าสนใจอยู่ โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย โอ้โห โอ้แม่สาวน้อย กูจะไม่เล่นแล้วไอ้แบบเนี้ย โคตรเหี้ย
มันต้องเปลี่ยนแผน
กูเปลี่ยนแผนเราจะไม่ใช้มันเด็ดขาด เข้าใจ เราจะไม่ใช้มันอีกแล้ว
เข้าใจ
What the